สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน มาแล้วนะครับน้องปักเป้าตามที่ มีน้องๆได้ขอมาว่ายังอยู่ไหมพี่นี่ไงยังอยู่นะ แถม เติมเพื่อนไปด้วยเพราะว่า ได้ลองเอากล่องมาเลี้ยงนะครับแล้วก็มีพื้นที่กว้าง ตอนแรกซื้อมาคู่หนึ่งใช่ไหมที่เป็นตัวเล็กประมาณเนี้ยนิ้วมือ ทีนี้ก็เหลือตัวเดียวนะครับก็เลยไปซื้อมาอีก ดูแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันได้นะเพราะที่กว้างขึ้นแล้วเราก็ เขาไม่ไล่กันแล้วนะ จะบอกเล่าย้อนความไปนิดนึงนะครับเมื่อก่อนเนี่ย เลี้ยงปักเป้าเนี่ยคลิปแรกๆที่ทำนะครับก็คือเลี้ยงมาเรื่อยๆนะเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆเป็นปีแล้วล่ะ แล้วเขาก็ตายไป แล้วก็หนุ่ยก็เลยไปซื้อมาใหม่ เป็นเจ้าตัวเล็กนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มไม่เล็กละเริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ทีนี้ก็เลยไปเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยกันนะครับอีก2ตัวแต่ว่าการที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องให้พื้นที่กว้างขึ้น เนี่ยนะครับอยู่แบบนี้ ข้างๆก็เป็น Axolotl นะ ตู้เริ่มละต้องเปลี่ยนละประมาณอาทิตย์กว่าๆละยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำ แต่ Axolotl ต้องเปลี่ยนน้ำละ อันนี้นะครับคืออาหารนะ หนุ่ยก็จะให้ หนอนแดงแช่แข็งนะครับ ฝึกให้เพราะว่า ความสะดวกนะทุกคน เป็นอาหารที่สดที่เราฟรีซแล้วน้องเขากินได้ตลอด เคล็ดลับที่ทำให้เลี้ยงได้ยืดยาวนะครับที่หนุ่ยได้เลี้ยงได้เป็นปีเนี่ย แต่หนุ่ยก็จะหาวิธีเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะปีหนึ่งมันจริงๆเขาอยู่ได้นานกว่านั้นอะ อยู่ได้เป็น5ปี10ปีเลยถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เป็นไงเขาก็จะกินกันแบบนี้แหละ ก็คือเด็กๆเนี่ยก็จะอยู่ได้5-10 ปีประมาณนั้นนะโดยเฉลี่ย ถ้าเอามาเลี้ยงอ่ะแล้วก็ จะมีความน่ารักที่ตรงที่แบบเขาเป็นปลาที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งอ่ะ ว่ายดุกดิกดุกดิกไปมาแล้วก็ สีที่เขียวสดใสนะครับสลับกับ สีดำ อันนี้เรียกอีกอย่างว่าปลาฟิชโช่นะทุกคนดูดิ ให้ไปกินที่แบบ สว่างสว่าง การเลี้ยงปลาฟิชโชก็จริงๆเหมือนจะยากนะ แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็คือ มีที่กรองก็ดีนะ มีดีเลย แล้วก็มีออกซิเจน หนูจะใช้ข้างล่างเนี่ย <coughs> ข้างล่างที่เป็นพื้นข้างล่างก็คือทรายสีขาวนะครับ แล้วก็ เลี้ยงกล่องใหญ่เลย หรือเลี้ยงตู้ก็ได้ ตู้แบบนี้ก็ได้ โหอันนี้น้ำ อาทิตย์กว่าก็เป็นแบบนี้ละ เราต้องค่อยๆทำทีละอย่างนะครับ เพราะว่าเลี้ยงหลายห้องเลี้ยง ในห้องในเลี้ยงหลายอย่างนะ อาทิตย์หนึ่งก็จะวนไปนะครับ วันนี้ทำความสะอาดอันนี้ วันนี้ทำความสะอาดนี้ อันนี้ แล้วก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆนะ เนี่ย อันนี้ก็ วันนี้ต้องมาเก็บกวาดกันนะ ที่ครั้งที่แล้วได้มาทำความสะอาด เปลี่ยนข้าวของในนี้หมดของแกสบี้ อันนี้ก็กลิ่นเพิ่มความหอมในห้อง ปรับอากาศไป เนี่ยเป็นความน่ารักของปักเป้านะครับ ตอนเปลี่ยนน้ำเนี่ยก็จะ ล้างดูด สิ่งต่างๆเนี่ยออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดกรอง เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เทน้ำใหม่ไปนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงแบบนี้เนี่ย ต้องไม่ให้น้ำเต็มนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดดออกได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะเอาน้องปักเป้าใส่เนี่ยใส่เกลือไปกำมือนึงเลย ถ้าประมาณนี้ อาจจะใช้เกลือ เกลือสำหรับปลาทะเลก็ได้นะ แต่ว่า เราเอาหาง่ายอ่ะ ก็คือใช้เกลือธรรมดา อันนี้เราก็ จะเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์นะ ไปเรื่อยๆ เหมือนนี่เลย หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แล้วก็เนี่ยทุกอย่างทำความสะอาดแบบไล่วันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น้องเต่าก็แช่น้ำอยู่ อันนี้เป็นเศษอาหารแล้วก็เศษอึ ก้อนใหญ่มาก ให้อาหารไปเมื่อเช้าแล้วก็ไม่หมดใช่ไหม เราก็จะ ล้างทำความสะอาดทีเดียวก็คือเทน้ำใส่เพื่อให้เขาแช่ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวสักพักประมาณ2ชั่วโมงหนูจะแช่ทุกวันทุกวันเลยนะครับ2ชั่วโมง การเจริญเติบโตของเขาก็ดีขึ้นมากๆ หลังจากที่ซื้อหลอดไฟมานะครับ เมื่อก่อนหลอดไฟเสียไปประมาณ 5-6 เดือน การเจริญเติบโตเขาช้ามากช่วงนั้น แต่นี้เริ่มกลับมาโตมาแล้วนะครับ นี่ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นแบบ ต้นไม้กับ พวกกบ แล้วก็น้องงู แล้วก็ ตุ๊กแก แมงมุมนะครับ นี่ข้าวของอาหารที่ซื้อมายัง มีเซิร์ฟด้วย ก็คือยังไม่ได้จัดเก็บให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเก็บกันก่อน มาถ่ายปักเป้าให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นกบเล็บนะครับ นี่ก็เดี๋ยววันนี้ก็ทำความสะอาด เลี้ยงหลายอย่างไง มันก็ต้องแบบทยอยทำทีละนิดทีละนิด ทำทีละอย่าง วันนี้ทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ เลี้ยงปักเป้าไม่ยากหรอกครับเนี่ยครับ แล้วก็ ให้อาหารโดยให้อาหารวันละครั้งนะ กลับจากเลิกงาน การให้อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เยอะๆแบบหนุ่ยนะ ก็คือเราจะ ให้อาหารดูแล้วแต่ชนิดด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะเป็นอาหารเราให้อาหารครั้งเดียวได้ก็คือ กลับมาจากเลิกงานแล้วก็จะมีแค่ นี่นะครับแกสบี้ที่ให้เช้าเย็นแล้วก็ เต่านะครับให้เช้าเย็น เอ็กซ์ลอตก็ให้มื้อเดียวเหมือนกัน นี่แล้วก็เตรียมให้เอ็กซ์ลอตด้วย แล้วก็ เจ้ากบเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้ กิน หนอนแดงแช่แข็งเหมือนกัน ที่เลือกให้อาหารแบบนี้เพราะว่า สะดวกนะครับ เวลา ไม่มี เนี่ยเขาก็ไล่กันแบบนี้ประจำ แต่เรามีที่กว้างพอเนาะแล้วก็จะให้เขาอยู่แบบนี้แหละ ดูซิว่าลองเลี้ยง3ตัวเนี่ยได้ไหม เคยแบบมีน้องๆมาคุยกับหน่อยนะว่าเนี่ยเลี้ยงหลายตัวนะอะไรแบบนี้ใน บ่อเดียวอ่างเดียวเนี้ยก็โอเคนะลองดูนี่ ตอนแรกไม่ไล่กัน มีไล่เหมือนกันนะเนี่ยพอมาเดินดูเนี่ย หวังว่าจะเลี้ยงเขาได้โตนะครับ แล้วก็ จนเห็นเขาตัวใหญ่ๆเหมือนที่แบบเคยดูในแบบอ่านมานะครับ แล้วก็ตาม Google อะไรเงี้ยดูใน YouTube ที่ฝรั่ง เขาเลี้ยงนะประเทศไทยหนูยังไม่ค่อยเห็นมีใคร เลี้ยงเจ้าฟิชโชแบบนี้เลย เห็นมีขายทั่วไปที่จตุจักรนะครับ แต่ว่า น่าจะเจอประสบปัญหาคล้ายๆกันคือเลี้ยงรอดบ้างไม่รอดบ้างแบบนี้ แล้วก็ปักเป้าซีลอนก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนะถ้าโต แต่ส่วนตัวชอบฟิชโชนะ เพราะว่ามันลายมันจุดๆน่ารักดี โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าปักเป้าก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ การเลี้ยงปักเป้ามันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ก็แค่ใส่ใจเปลี่ยนน้ำแล้วก็ ให้อาหารสดนะครับ เท่านั้นเอง สำหรับถ้าจะไปต่างจังหวัด 2-3 วันเนี่ยเขาอยู่ได้นะครับ ทดลองมาแล้ว แต่ตัวเก่าเนี่ยของหนุ่ยที่ตายเนี่ย ไม่มั่นใจจริงๆเกิดจากสาเหตุอะไร เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้วอะ ก็โอเคแล้วก็จะต้องหาความรู้เพิ่มเติมกันไปนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำช่องแบบปกติแล้วนะ ก็จะมาถ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะ 2-3 คลิป 4 คลิปก็แล้วแต่ว่าวันไหนว่างไม่ว่างอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากเลี้ยงหรือชอบเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าไม่มีพื้นที่ไม่มีพ่อแม่อาจจะไม่อนุญาตนะครับ เด็กๆก็มาเลี้ยงไปกับพี่ได้นะ พี่ก็จะมาอัปเดตการให้อาหาร แล้วก็การเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สำหรับที่ใครที่อยากเลี้ยงสัตว์ แล้วก็พร้อมที่จะเลี้ยงจริงๆ ให้ไปศึกษาก่อนนะครับทุกคน สัตว์ทุกชนิดเขาก็มีชีวิตนะ ศึกษาให้ดีก่อนเลี้ยงนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ